เฮ้ยมีอีกาสวัสดีอีกา ถ้าเราฆ่าอีกาเราจะได้เลยหรือเปล่า โอ้โอ้
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Minecraft และนี่เป็นการเอาชีวิตรอดในโลกแปลกประหลาดที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อน ในป่าที่เต็มไปด้วยปีศาจ สัตว์ประหลาดมากมาย และสถานที่แปลกๆ ที่พร้อมให้เราออกไปผจญภัยและเจอสิ่งแปลกๆอีกมากมาย งั้นถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลยดีกว่า และเราก็มาอยู่กันใน Minecraft ใน mod pack ที่มีปีศาจมารวมตัวกัน อาจจะเป็นโลกปีศาจหรือว่าอะไรก็ได้ แต่ผมไม่รู้ เอาเป็นว่าเราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดใน mod pack อันนี้ละกัน ซึ่งมันมีแม้กระทั่งผี ปีศาจ มังกรก็มี แล้วก็เพิ่มสัตว์เข้ามาด้วยอย่างเช่น นี่อ่ะซึ่งเข้ามาตอนแรกเนี่ยผมไม่ยอมเสียเวลาแน่นอนนะ ไปหาไม้ตัดดีกว่า เอาสักต้นหนึ่งละและอะไรกันเนี่ย ต้นไม้ลอยได้ ตัดไม้กันก่อนนะครับทุกคน ได้ไม้มาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะคราฟเป็นตัวคราฟก่อนแล้วกัน เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะรีบเลย ผมจะรีบแบบว่าไม่ให้มันถึงตอนกลางคืน เพราะว่าผมเคยลองมาเล่นแล้ว ตอนกลางคืนทีนี่คือบรรลัยเลย ทำอะไรไม่ได้เลยครับ คือโดน โดนไล่ตีอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรีบหน่อยนะครับ ผมลองเทสเล่นแล้วนะฮะ แล้วก็สักพักหนึ่งด้วย ซึ่งลำบาก เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องหาหินกับแกะก่อน เราเข้าสู่ยุคหินเลย อ่ะ เราได้หินมาแล้ว ซึ่งคราฟเป็นอย่างนี้เลย pickaxe หินนะครับ แล้วก็ขุดไป ขุดมาโลด เอาแล้ว โอเค แล้วโต๊ะคราฟเราหายไปไหนแล้ว เอานี่ไง เข้าสู่ยุคหินแบบเต็มตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาแกะกันก่อนเลย ไม่ยอมเสียเวลาแน่นอนนะครับ ไม่อยากให้มืดด้วย ต้องหาแกะ ต้องหาแกะ ตัดต้นไม้ไปก่อนแล้วกัน ไปหาแกะก่อนนะ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยไม่ค่อยมีสัตว์เลย ทำไม โอ้ หมู่บ้าน หมู่บ้านหรือเปล่าไม่รู้ เอ้ย หมู่บ้านจริง โอเค ถือว่าดี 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 แล้วก็หมู แล้วหมูมันจะฆ่าผมหรือเปล่าวะเนี่ย ขอหน่อยนะ โอเค เราไปดูหมู่บ้านกันก่อนดีกว่า คือถ้ามีเตียงก็คือรอดแล้วนะ สวัสดีครับ มีอะไรหรือเปล่า ซึ่งเราเกิดมาอุ้ย ดีดีดี นี่ไง ของ เก็บไม้หมดเลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้าง ตอนนี้เรามีเตียงและเราขโมยชาวบ้านได้ครับ ตอนนี้คือบอกเลยว่าของโคตรดีครับ นี่ไงเตียงฮะ ขอสักอันหนึ่งแล้วกันนะ เอาอันนี้แล้วกัน เอามา ขอบคุณครับ ก็เอามาอ่ะฮะ แล้วก็ขนมปัง รอดแล้ว ตอนนี้รอดแล้ว เออ แบบว่าใช้ชีวิตได้แล้วแบบสุขสบายแล้ว เอ่อ อันนี้ เรามีเตียง ซึ่งเดี๋ยวเราจะหาที่อยู่เลย หาที่อยู่ใกล้ๆนี้แหละครับ ไม่ต้องไปไหนมาก มันมีแบบว่าการไล่เวทมนต์ด้วยนะเอออย่างเช่นอันนี้มันเป็น teleport ซึ่งมันมีเวทมนต์ด้วยนะเรามีคาถา เรามีแบบว่าการสร้างคาถาอาวุธอะไรอย่างงี้ มีเก็บมาให้หมดเลย ไม่ให้เหลือเออเออ อะไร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 เกิดอะไรขึ้น หน้ามืด เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยดวงตา ใครจ้องมองอะไรเนี่ย คือสีเขียวนะพยายามดูแมปนะครับถ้าเป็นสีเขียวก็คือมันไม่อันตรายนะ ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยบอกเลยว่าอันตรายครับ อย่าเลยอย่าหาเข้าใกล้ ไปดูเอ้ยอะไรอะ ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยมีการแลกสวัสดีครับพี่เลมซึ่งบอกเลยว่าเราเกิดมาดีมากที่เราเจอหมู่บ้านนะ ตอนที่ผมลองมาเล่นเนี่ยผมไม่เจอหมู่บ้านเลยไม่รู้อะคือตอนนี้คือกอบโกยให้หมดครับกอบโกยให้ได้เยอะที่สุดอะแล้วคือแปลงผักตรงนี้ เอ๊ะมันมันคือพืชอะไรอะ มันคือโอ้มันคือมะเขือเทศ มันคือมะเขือเทศครับผม รอดแล้ว เสียงนกเสียงนกโอ้ตกใจเสียงนกโอ้นี่ไงอันนี้มันคือเมล็ดมะเขือเทศนะครับซึ่งเราสามารถปลูกกินได้ นี่ ผมว่าคืนแรกเนี่ยเราอยู่หมู่บ้านกันก่อนก็ได้นะนี่อะไรเนี่ยก็ดูก่อนนี่มันคือสมุดอะไรเนี่ยไม่รู้เก็บมาก่อนไม่รู้แต่เก็บมาก่อนแล้วกัน อะไรอะ Block of Monster คืออะไรอะเราเปิดดูไหมไม่มีอ๋อนี่ไงวิธีการคราฟต่างๆนะครับมีแร่ด้วยอันนี้อ๋อฮะแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นพวกสมุดที่บอกว่ามีอะไรบ้างนั่นเอง เดี๋ยวผมไปหาที่ใกล้ๆตรงนี้ดีกว่าแล้วก็สร้างบ้านอยู่ดีกว่านะครับเราจะอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านดีกว่ามันปลอดภัยดีฮะเราไม่ต้องออกไปไหนมากครับซึ่งมันจะมืดแล้วไง อ่าผมว่าคืนแรกเนี่ยเราอยู่หมู่บ้านกันก่อนดีกว่าเราพยายามหาของให้ได้เยอะที่สุดก่อนเฮ้ยมีพืชผักผลไม้เอามาเลย เฮ้ยนี่ไง นี่ไงสมุดก็คือแบบว่าเราสามารถใช้ได้อันนี้ก็คือ Poison Oral Score ซึ่งตอนนี้ของเต็มโอ้มันจะมืดแล้วไง มันจะมืดแล้ว มันจะมืดแล้วอะดิ มืดเร็วมาก มืดเร็วมาก นอนได้ไหมตอนนี้คือนอนได้ไหม ยังยังไม่มืดเนาะแต่ว่าคือแบบว่า shader นี้มันมืดแล้วอ่ะอันนี้ก็คือแบบว่าแท่นวาร์ปใช่ปะ ตอนนี้ก็คือมืดแล้วนอนได้หรือยังนอนได้หรือยังนอนได้หรือยัง นอนไม่ได้บอกว่ายังไม่มืดแต่ว่าตอนนี้คือมืดแล้วนะ อ๋อโอเคนอนได้แล้ว ตรงไหนเมื่อกี้ที่ยังไม่ได้สำรวจตรงนี้ อันนี้อะไรเนี่ย common อะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันคือตอนนี้รอดแล้วมีหมู่บ้านอยู่ก็รอดแล้ว ไปเราไปหาสร้างที่อยู่ดีกว่าเราจะอยู่ตรงบริเวณแถวๆตรงไหนดีแล้วเขามาคุยอะไรกันตรงนี้เนี่ย พี่พี่ออกมาไม่ได้เหรอ อืมแกน่าจะออกมาไม่ได้ครับเดี๋ยวช่วยแกแล้วกันอ่ะออกมา อ่ะ ออกมาไปดูตรงนู้นก่อนดีกว่า เสียงนกนี่เต็มเลยอืมอ้าว โอ้ นี่นี่อยู่ตรงนี้ดีกว่าเออใกล้หมู่บ้านมากแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เรามาสร้างบ้านกันดีกว่านะครับทุกคนเรามาวางอะไรแถวๆตรงนี้ดีกว่าอืมอ่ะตรงนี้แล้วกัน แปะไว้ก่อน save อ่ะฮะแล้วก็เอาโต๊ะ craft มาสองอันปั๊บ เสียงอะไรอย่านะอย่านะ อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย ขอวางของก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันตอนนี้ก็วางไปก่อนอ่ะฮะแล้วก็เอาของที่ต้องใช้ จัดการสุกสิ่งทุกอย่างมา เอ้ยใคร ใครขอความช่วยเหลือเดี๋ยวก่อนนะ help นี่ผมอยู่คนเดียวนะครับ ผมอยู่คนเดียวนะครับ แย่ละ ว่าเราแย่ละฮัลโหลเพื่อนผมอยู่คนเดียวนะ ไม่ไหวครับต้องไปหา ไปหาตัดไม้ก่อนดีกว่าเราไปหาตัดไม้ครับสร้างบ้านก่อน นั่นคือแบบว่า shader นี่มัน หมอกเยอะมาก แล้วก็เสียงซาวนี่มาเต็มครับ ปลูกไว้ก่อนเลย ต้องคราฟต้องหาถ่านแล้วแหละ คือตอนนี้ไม่มีไม่มีถ่านครับ หญ้าโคตรเยอะเอาไว้สำหรับ เผาเนื้อนะครับที่เราได้มาอ่ะไหนเอานี่มา เผาเนื้อแล้วก็อันนี้ไปเราไม่มีถ่านเราน่าจะเอาไอ้นี้มาทำได้รอรอก่อน มันมีหลอดนี้ด้วยผมไม่เข้าใจว่ามันเป็นคืออะไรอันนี้ตรงนี้มีเวลอัพป่ะไม่มีใช่ป่ะเข้ามาอธิบายโอ้ โห ความทนทาน สองพันโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะ เอา อ่ะ ไอ้นี้มาเผา เป็นถ่านได้โอเคสวยงามเดี๋ยวรอให้มันเผาก่อนโอเคแล้วก็เอาไปเผาโอเคไปหาตัดไม้กันก่อนจริงๆมอดมันไม่ได้น่ากลัวหรอกแต่มันมันแบบว่าน่าเอามาเล่นเอาชีวิตรอดนั่นเองฮะผมก็เลยเอามาเล่น เสียงอะไรกระซิบเนี่ย ไม่ชอบเลยคือแบบว่าเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยตอนเนี้ยโอ้ยออกมาไกล นี่ ปักไว้ก่อนปักไว้ทั่วๆเลย เสียงอะไรอ่ะ อย่านะเพื่อน ตอนนี้เราปักทอสให้ทั่วแล้วเดี๋ยวเราจะมาสร้างที่พักชั่วคราวกันก่อนดีกว่าสร้างตรงไหนดีสร้างตรงนี้แล้วกัน โอเคไปสร้างกันเลย ไม่มีแบบในหัว มืดแล้วปะต้องไปนอนแล้วแหละ ยังไม่มืดอีกเหรอแต่ว่าคือบรรยากาศคือมันมืดแล้วนะรอให้พระอาทิตย์ลงขอบฟ้า นอนไม่ได้ คือตอนนี้บรรยากาศคือมันมืดแล้วนะคือแต่ว่ามันมันนอนไม่ได้เพราะว่า shader ครับ นอนได้แล้วเออนี่แหละโอเค แหมแสงสว่างมาแล้ว ปั๊บอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราเอาของเข้ามากันต้องทำพื้นก่อนนี่หว่าเดี๋ยวผมทำเป็นพลั่วมาเลย แล้วก็ทำ slab ดีกว่าครับมันจะได้แบบว่าคุ้มๆหน่อย โอเคพอครับแล้วก็เอาเตียงมาก่อนเลย save โอเคเรียบร้อยครับมันเป็นสีไอเนี้ย เป็นสีม่วงอ่ะ ก็ทุบออกมา แปะอันนี้ ตัวคราฟก็แปะไว้แบบนี้แล้วก็เผาไม้กันดีกว่า เอ้ยอะไรเนี่ย behind you เราต้องหากระจกแฮะต้องขุดทรายแถวนี้เอาตรงนี้เลยไหมตรงนี้เลยดีกว่า เผาได้ถ่านมาเผาต่อโอเคต้นไม้นี่ไงโตแล้วแล้วก็ตัดมาเลยครับ โอเค เสียงใครกรี๊ดเนี่ย ผมไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่านะแต่ผมได้ยินนะ ใช่เพราะว่าผมเป็นคนเล่นไงถ้ามันเป็นประตูอันนี้มันเป็นไงไหนดูสิ โอ้ดูดีใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้แปะ อ่ะ แล้วก็กระจกเดี๋ยวเราเอาของมาก่อนดีกว่าเราเอาทีละนิดทีละหน่อยเข้ามา อย่างนี้ ปั๊บ ไม่รู้ว่าอันนี้มันคืออะไรแป๊บนึงนะอันนี้คืออะไร เอ๊ะคืออะไรอ่ะ อ๋อ มีแบบว่าแบบนี้ด้วยอ๋อใส่ของ artifact อะไรงี้ชุดเกราะชุดกงชุดเกราะแล้วก็เสื้อกระเป๋าโอเคเดี๋ยวเราเอาทรายมาทรายมาเผา ทรายมาเผาครับก็ครับ เอ่อเอาถ่านมาสักประมาณหนึ่ง มาครับเป็น torch ให้หมดเลย แปะตรงนี้ให้มันสว่างหน่อยก็ตรงบ้านด้วยตรงนี้แล้วกันถ้าแถวบ้านก็ต้องแปะ torch ด้วยนะไม่งั้นก็มอนจะเกิดแน่นอนซึ่งมันไม่ใช่มอนแบบปกติด้วยเออมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเฮ้ยสวัสดีครับลุงลุงมาเดินเล่นอะไรแถวนี้เนี่ย มันไม่มีมันไม่น่าจะมีอะไรหรอกนะแถวนี้นะเพราะว่าถ้าเราออกสำรวจเนี่ยเจอแน่นอนนะตอนกลางคืนเนี่ยมีเยอะมากซึ่งเรามาใช้ชีวิตแถวแถวหมู่บ้านดีกว่ามันจะปลอดภัยมากกว่าเชื่อผม โอเคเราได้กระจกมาแล้วเราก็ต้องคราฟให้มันเป็นกระจกแบนมันจะสวยงามกว่าโอ้มันมีแบบนี้ด้วย ไหนลองหน่อย เอ๊ะวาง วางยังไงวางไม่ได้หรอ มันต้องใช้อะไรหรือเปล่ามันต้องใช้กรอบด้วยหรอ อะไรอะไม่รู้ อืมแบบปกติเถอะครับ ไม่ใช่มีแค่มอนนะเฟอร์นิเจอร์ก็มีเช่นกันวางแบบปกติกันก่อนนะ อ่ะนี่ ผมไม่รู้ว่าเราจะสามารถตกแต่งอะไรได้มากกว่านี้หรือเปล่ามีแบบหลังคามีประตูแบบนี้ด้วยอันนี้โอเคมีเยอะมากมีเคียวด้วยมีเกราะด้วยนะโอเคต้องสะสมด้วยแหละ เราต้องสะสมให้ได้เยอะที่สุดแหละ มี artifact อะอะไรประมาณนั้นผมว่าเราไม่ต้องปลูกดีกว่าเราเราเก็บจากหมู่บ้านแล้วก็ไปกินได้นะเดี๋ยวถ้าแบบว่าเราจะย้ายที่อะไรงี้ ค่อยปลูกแล้วกัน ผมว่าเราควรสร้างดาบกันก่อนดีกว่า อะไรอะ ไม่เอานอนดีกว่าตอนนี้ผมไม่เสี่ยงแล้วกันนะ คือเมื่อกี้อะไรอะ อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเอาไปนว่าตอนนี้เนี่ยเราไปเราไปสำรวจหมู่บ้านกันต่อดีกว่าครับที่เรายังไม่ได้เปิดกล่องนะอันนี้ก็คือทำมาทำไมมันพังเดี๋ยวค่อยซ่อมสะพานแล้วกันอันนี้อะไรเนี่ย กะหล่ำปี ไม่ได้กะหล่ำปีนี่ไงโอ้ย ปลูกได้เรากินสดได้ปะ โอ้กินได้ถือว่ามีลูกเล่นเยอะครับอันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะเป็นหัวหอมนะครับ ไม่ได้เอาขนมปังมานี่ไง เฮ้ยมีหมวกด้วย ไหนขอลองดูหน่อย อ่านี่ก็ตัวตัวผมปกตินะครับอ่าฮะไหนลองใส่หมวกก็หน่อย หมวกอยู่นี่ อ๋อไม่ใช่เหรอ โอ้นี่ไง โอ้แต่ว่าแต่ว่าหมวกมันทะลุแบบมันแค่เพิ่มความสวยงามป่ะเออน่าจะใช่เพราะว่าตอนนี้เหมือนว่าแต่ว่าไม่เป็นไรใส่ใส่ไปเถอะไม่มีอะไรหรอกนะฮะมันจะได้ยินเสียงแปลกๆตลอดเลยเกิดเป็นเพราะอะไรไม่รู้สวัสดีลุงข้างนอกนี่มีอะไรเปล่าไม่มีผมได้ยินเสียงลมแปลกๆเหมือนลมมันจะแรงครับ เฮ้ยมีอีกาสวัสดีอีกาถ้าเราฆ่าอีกาเราจะได้เลยหรือเปล่า จริงๆมอดมันไม่ได้น่ากลัวหรอกแต่มันมันแบบว่าน่าเอามาเล่นเอาชีวิตรอดนั่นเองฮะผมก็เลยเอามาเล่น เฮียเอ้ยมาแบบไม่ทันตั้งตัว โอ้ แล้วคือแบบว่า ตอนนี้เราเป็นผีอยู่นะ โอเคเรามีกุญแจอยู่ครับน่าจะเอาไปเปิดศพแหละครับแล้วคืออะไรอ่ะ หายไปแล้ว โอ้อะไรกันเนี่ย อ๋อเราเปิดของแล้วก็กลับมาได้ โอเค ถือว่าดีอยู่แล้วคืออะไรเนี่ยมาแบบไม่ทันตั้งตัวโอ้โห คือเมื่อกี้เนี่ยคุณทุกคนไม่ได้ยินเสียงผมใช่ปะอ่านั่นแหละผมช็อกไปแล้ว เก็บไม้หมดเลยอะไรครับเนี่ย คือแบบว่าเมื่อกี้เนี่ยผมลองผมลองจิ้มอีกาไงเออ แล้วคือจะจิ้มอีกาแต่ว่าแต่ว่า เผลอจิ้มโดนอีกตัวหนึ่งฮะ มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลย โอ้นี่มีเพิ่ม คือตอนนี้เราเป็นโจรแล้วเออเราเป็นโจรแล้วขโมยของหมู่บ้านเพราะว่าเขาก็ไม่ใช้ใช่ปะตรงที่เราตายมันจะรีหรือเปล่ามันยังบั๊กอยู่อะเนี่ยเออคือแบบว่ามันจะเห็นจุดที่เราตายไง โอ้ รูทของให้หมดก่อนละกันเขาไม่ได้ใช้หรอกเราก็ใช้นะครับอีกานี่พาซวยเลยเมื่อกี้ตบทีรู้เรื่องครับตรงนี้เป็นไม้ตรงนี้มีหรือเปล่าเอ้ามี เอ้าตรงนี้ด้วย ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว แล้วคือ อ๋อมันมีนาฬิกาบอกนี่หว่า ตอนนี้เนี่ยเวลา น่าจะใกล้มืดแล้ว เอ้ยอะไรอะเนื้อเหรอ น่าจะเป็นเนื้อแล้วก็มีมีดด้วยโอ้มีมีดด้วยขอบคุณครับ หมดหรือยังหมดแล้วหรือยังยังครับ อุ้ยโอ้มีเพชรด้วยขอบคุณครับแต่ว่าตอนนี้ของเต็มอ่ะฮะใส่เข้ามา ป๊อป ก็เอามา อ่านมาแล้วก็ อืม ขนมปังตอนนี้เต็มแล้ว โอเคได้เวลานอนครับเช้าแล้วฝนหยุดตกไหมโอเคฝนหยุดครับ ถือว่าดี อะไรอ่ะ Black Lotus ของเราแบบว่าเยอะนะครับ โอ้ โอ้ ของดีนี่มันนี่มันดาบ damage เก้า แรงเอามา แรงแรงโคตรแรงไม่มีมั้งน่าจะเป็นของแต่งปะไอ้ตรงเนี้ยนี่ไงสร้อยโอ้เป็นงี้นี่เองกินกระหล่ำ เอ๊ะผมอยากขึ้นตรงนี้ว่ะไหนดูสักหน่อยสิโอ้ขึ้นไม่ได้น่าจะเป็น ไม่มีทางให้ขึ้นเฮ้ยมีฐานขุดฐานมา มันไม่เหมือนแบบ เมื่อกี้แล้วใช่ปะแบบ เดินอยู่ดีๆแล้วก็มาหาเลยอะไรอย่างงี้ได้ยินเสียงแปลกๆตลอดเลยอะ เอ๊ะข้างบน นี่ไงข้างบนนี้เรายังไม่ได้สำรวจนี่ สวัสดีครับน่าจะมีของดีแหละตรงนี้ครับ โอ้ Smithing Template นะครับบอกเลยว่า อ๋อทำงานอยู่แม่ตกใจหมดเลย อันนี้มันคือแร่อะไรอะ แร่ออสเมียมเหรอคือแร่อะไรอะขุดมาก่อนแล้วกัน หมดหรือยังข้างบนมีป่ะไม่น่ามีแล้วมั้งไม่น่ามีแล้วกลับดีกว่า โอ้โอ้สวัสดีครับ ไปที่พักของเราดีกว่าอ่า โอ้โอ้ มันคือฮีโร่บาย ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เราอย่าไปกลัวมันเยอะครับเมื่อกี้ที่ช็อกไปแล้วเออ แบบว่าเปิดมาทีคือช็อกไปแล้วเมื่อกี้เออเราเอาเหล็กไปเผาก่อนดีกว่าอยากรู้ว่ามันคือแร่อะไรอ่ะแต่ว่าตอนนี้เอาเหล็กมาเผาก่อนแล้วก็โอ้มันสามารถทำมีดได้ด้วย damage สามแล้วมีอุปกรณ์เหล็กกันแล้วนะตอนนี้คือมืดแล้วนะนอนได้เลย ยังนอนไม่ได้โอเคจริงๆสามสิบวิจริงด้วย โอ้ แล้ว ใครยืนจ้องหน้าอะไรตรงนั้นอ่ะผมว่า เราอย่าเข้าใกล้ดีกว่ามันจะเป็นแบบเมื่อกี้แน่นอนเผาได้ปะเผาได้โอเคไม่มีไม้ต้องการตัดไม้ต้องการตัดไม้ โอ้รู้สึกว่า จะหายไปแล้วตัดต้นใหญ่แล้วกันต้นต้นไหนต้นใหญ่ต้นนี้เนาะ ไม่มีตัวอะไรมาใช่ปะ ไม่มีหรอกมั้งกลับมากันก่อนนี่ไงได้มาแล้ว achievement เป็นออสเมียมแร่ออสเมียม เราจะเผาเป็นไอ้นี้กันก่อนเผาเป็นถ่านนะครับเก็บเอาไว้ เดี๋ยวเราทำเป็นแคมป์ไฟดีกว่านี่ไง แร่ โอ้มันรู้สึกว่ามันจะแรงกว่าดาบเพชรหรือเปล่าแต่ว่าผมว่าน่าจะดีกว่าทำชุดเกราะได้ปะไม่น่าได้โอเคไม่ได้จริงด้วยเราต้องใช้ถ่าน โอเคฝนตกตกใจ ผมตกใจฝนตกเมื่อกี้ โอ้สามารถตัดได้ แล้วคือแบบว่าอยู่ดีๆเสียงเพลงมันเงียบหมายความว่ายังไงผมว่า ทำเป็นบ้านหลังสีฟ้าให้หมดเลยดีกว่ามันไม่ใช่สีฟ้าสิมันเป็นบ้านสีม่วงเออนี่บ้านหลังสีม่วงเดี๋ยวค่อยเอาหลังคามาแปะแล้วกัน อี พี หน้า อี พี นี้ไม่ไหวเปลือกไม้มันทำอะไรได้ปะมันน่าจะเอาไปเผาได้นะครับชุดเกราะไม้เหรอ อะไรอะไม่ใช่ฉันคืออะไรไม่ใช่ฉันคืออะไรจะหลอกให้ตกใจอะไรงี้ โอเคเนื้อ เนื้อเผาเหลือประมาณเก้ากว่าวิ เสียงอะไรกระซิบคือผมเล่นมอดนี้คนเดียวไงก็คือโคตรหลอนเลย ไม่มีหรอกมั้งอ๋อนี่ไงได้ละเพิ่มอาหาร สองอันผมว่ากินเนื้อปกติดีกว่าสีเหลืองได้มาสาม สามครึ่งเลยถือว่าเยอะอยู่โอเคผมว่าผมว่าใน อี พี นี้เราน่าจะมีประมาณนี้ก่อนนะในการเล่นนะครับมาดูกันใน อี พี หน้าเราจะสร้างอะไรกันหรือว่าเราจะไปเจอกับอะไรก็รอติดตามชมกันนะฮะซึ่งคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ในการเล่นเอาชีวิตรอดในโลกแห่งนี้งั้นก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าซึ่งคลิปนี้ สวัสดีครับผม บาย